สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมเนาะ มาดูกันนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นในเรื่องของความรักเดือนกุมภาพันธ์นะ มาดูซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะ จะเป็นยังไงบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แม่หมอจะดูในหัวข้อคนโสดก่อนแล้วตามมาที่คนมีคู่นะ มาขอพลังงานของคนโสดนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเลยเนาะ มาดูกันนะคะว่า พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง ดูพลังงานคุณก่อนนะนะคะ ชาวเมถุนคนโสดมาดูกันนะคะ ว้าว เมถุนจริงๆเลยนะคะ ได้ไพ่ Lover ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนด้วยนะ มาดูกันต่อนะ เดท สามดาบ โอ้ เมถุนนะคะ เมถุนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ เป็นคนที่มีพลังนะ มีพลัง มีพลังเรื่องนั้นด้วยนะ มีพลัง มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ มีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี ดูสวยงามเนี่ย ส่วนใหญ่เมถุนจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ทั้งสวยทั้งหล่อแบบนี้เป็นต้น ถ้าไม่สวยไม่หล่อก็จะมีเสน่ห์ ถึงยังไงก็ต้องมีเสน่ห์ดีนะ จะเป็นแรงดึงดูดแบบนี้เป็นต้นนะคะ เมถุนเครียดง่ายเหมือนกันนะคะ คนโสดนะคะ มีเรื่องเครียด มีเรื่องผิดหวัง หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจบสิ้นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ จบแล้วเจ็บ ยังเจ็บอยู่ สำหรับบางคนบางท่านเมถุนเพิ่งโสดก็ได้ด้วยนะคะ บางคนเพิ่งโสดมาสดๆร้อนๆ เพิ่งยังเจ็บปวดอยู่เลย แผลยังไม่แห้งเลยนะคะ มีสามดาบเกิดขึ้นมานะ รวมไปถึงตัวคุณเองก็เป็นคนที่ใจร้อนด้วย แล้วก็มีบุคลิกที่ค่อนข้าง เอ่อ ใจร้อนรุนแรง ร้อนแรงประมาณนั้นนะคะ อืม หัวฟัดหัวเหวี่ยง แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีเรื่องที่มันผิดหวัง มีเรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจเข้ามาในชีวิตด้วยนะ ในช่วงนี้นะคะ อืม มีบางอย่างแหละที่มันเกิดในเรื่องของการพลัดพรากการลาจากหรือการจบสิ้นสถานการณ์ จบสิ้นความสัมพันธ์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยเหมือนกัน นะคะ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภามีนาไปเนี่ยนะ ชาวเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ อืม มาดูกันต่อในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ดีกว่านะคะ ว่าคนโสดนะคะ จะมีในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ยังไงบ้างมาดูกันนะคะ เก้าเหรียญ Tower เก้าดาบนะคะ สี่ถ้วยเก้าดาบ อ่ะจะบอกว่าชาวเมถุนคนโสดเนี่ยแม่หมอจะหมายถึงว่าทั้งโสดมีคนคุยและโสดสนิทนะคะสำหรับโสดมีคนคุยก็ระวังในเรื่องของปัญหาการจบสิ้นการพูดคุยแบบนี้เป็นต้นนะคะเออนะการจบสิ้นความสัมพันธ์การพูดคุยนี่แหละหรือการคุยกันหรือคบกันแบบไม่ได้มีสถานะอันนี้ก็เรียกว่าคนโสดนะคะไม่รู้เลยว่าการที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยกันในรูปแบบไหนเป็นแฟนเป็นกิ๊กเป็นอะไรกันแบบไหนแบบนี้เป็นต้นนะคะ คน มีไพ่ Tower ขึ้นมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะการใช้คำพูดคำจาการแสดงออกของชาวเมถุนต้องระวังเรื่องความร้อนแรงหรือการมีปัญหามากๆเลยนะแบบนี้เป็นต้นนะคะถามว่ามีคนเข้ามาไหมแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงมาก มีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักให้คุณตลอดนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณมันอาจจะไม่ถูกใจคุณไม่ถูกสเปค ไม่ได้เป็นไปตามที่วางไว้อะไรแบบเนี้ย สิ่งที่แม่หมอเห็นมันเป็นแบบนั้นนะคะเออมันไม่ถูกอกถูกใจคุณเนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิดความ บางคนถึงขั้นเครียดนะมีพลังงานของความเครียดมีพลังงานของ เอ่อ ความผิดหวังเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะบางครั้งคุณอาจจะไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบคุณก็ได้มันเลยเกิดพลังงาน ความเซ็งหรือว่าเขาชอบคุณคุณไม่ชอบเขาเนี่ยแบบนี้ไพ่สลับกลับกันได้นะคะ ชาวเมถุนคนโสดมักจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในช่วงกุมภามีนาเนี่ยจะเจอเหมือนกัน นะคะเหมือนมันต่อเนื่องอะนะแม่หมอจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะมาดูซิว่านะแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์ นะคะจะพอมีใครที่เข้ามาแล้วให้คุณ สานสัมพันธ์ได้ไหมพูดคุยได้ไหมเจอคนที่ใช่ไหมมาดูกันนะคะจะเปิดเพิ่มนะมาดูกัน ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยนะคะเออ มาดูกันว่าเราจะได้จะได้คุยกันจริงจังจะได้คบกันเปิดเผยไหมอะมาดู Devil อะ Strength แล้วก็ เจ็ดเหรียญแม่หมอว่ารอไปก่อนนะคะถ้ามีคนเข้ามาแม่หมอไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคุณถึงได้ไม่พอใจทำไมคุณถึงได้รู้สึกว่าไม่รู้สึกเครียดหนึ่งนะคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนเจ้าชู้ สองเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยเป็นความสัมพันธ์ที่มี เรื่องลึกลับซับซ้อนอาจจะเป็นมือที่สองมือที่สามแบบนี้เป็นต้นการคบซ้อนการคบหลายคนนะคะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะบางครั้งอาจจะแบบอีโก้ใส่กันก็ได้นะมันค่อนข้างยากมันค่อนข้างที่จะต้องเอาชนะใจหรือว่าในใช้ในเรื่องของความท้าทายเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้เป็นต้นด้วยเหมือนกันแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะรอไปก่อน <laughs> ไพ่บอกให้รอไปก่อนนะคะอยากได้ของดีต้องใจเย็นๆอยากได้ของดีต้องใช้เวลาเพราะว่าถ้ามันเข้ามาในช่วงตอนนี้นะเมถุนที่แม่หมอเห็นนะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะช่วงนี้ถ้าไม่มีก็ยังไม่เป็นไรนะคะทำงานหาเงินไปก่อนนะคะบริหารเสน่ห์ของคุณให้ดีๆแล้วกันนะแม่หมอมองว่าช่วงนี้การเงินเข้ามาค่อนข้างง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะเอ่อเพียงแต่ว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความคิดของคุณเองเท่านั้นแหละเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับคนโสดนะแม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่นะคะ อืม ยังไม่ต้องไปรีบนะของดีต้องรอนะ <laughs> รอไปก่อนนะมาขอพลังงานของชาวเมถุนที่มีคู่นะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ความรักเป็นยังไงแต่ดูพลังงานตัวคุณก่อนนะมา เมถุนที่มีคู่นะคะ คิงถ้วย โอ้ควีนดาบนะคะ โอ้ Devil เลยนะคะดูเจ้าชู้นะนะคะแต่จริงๆจะเจ้าชู้หรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์โทสะจริตแรงแบบนี้ก็ได้ด้วยตัวคุณเองค่อนข้างไม่ยอมคนไม่ยอมใครอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญแบบนี้เป็นเหมือนนักต่อสู้ก็ได้นะชาวเมถุนที่มีคู่นะคะแล้วก็ในเรื่องของเขาเรียก ระวังระวังเจอเรื่องรักซ้อนด้วยนะคะมีเดวิลขึ้นมาอะไรก็ไว้วางใจไม่ได้แบบนี้เป็นต้นแต่ก่อนหน้านี้อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างดูค่อนข้างที่จะ เอ่อ ราบรื่นหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ก็มีความสุขดีในระดับหนึ่งนะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะแต่พอเข้าเดือนกุมภาปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอเรื่องที่คุณจะต้องฝ่าฟันและเจอเรื่องเหนื่อยหรือเรื่องที่ต้องต่อสู้และมันเป็นแบบนั้นคุณต้องใช้ความเด็ดขาดนะคะใช้ความเข้มแข็งลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตแบบนี้เป็นต้นแต่จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงของคุณนะคะเพราะว่าจิตใจของคุณก็ค่อนข้างห้าวหาญอยู่แล้วนะคะ แต่อีกนิดนึงติดติดกันสองใบนี้นะระวังเจ้าโทสะด้วยนะคะชาวเมถุนอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงจะเป็นแบบนั้นเจ้าโทสะโมโหร้ายโมโหง่ายแบบนี้แต่ส่วนหนึ่งที่จะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของแบบนี้ก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนความรักที่ไม่เปิดเผยหรือ ในเรื่องของสถานการณ์ความเจ้าชู้ถ้าคุณไม่ได้เจ้าชู้นะคะคุณก็ จะอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็ได้ด้วยนะหรือรวมไปถึง ไพ่ใบนี้นะคะเดวิลมันจะเปรียบเสมือนราหูความลุ่มหลงมัวเมานั่นเองนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนมัวเมาลุ่มหลงง่ายก็ได้หรืออีกในหนึ่งนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่นะอ่าเซ็กซี่ได้ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะอาจจะเป็นแบบนั้นมาดูกันนะคะ พลังงานคู่ของคุณบ้างนะคะคู่คุณเป็นยังไงนะ เดท ห้าคทา อืม คู่ของคุณนะคะ มีเดทขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าพวกคุณมีปัญหาอะไรกันไหม เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ความรักกันอีกทีหนึ่งนะ ระวังปัญหาความขัดแย้งการจบสิ้น บางสิ่งบางอย่าง บางคนตกงาน บางคนออกจากงาน บางคนเปลี่ยนธุรกิจจบธุรกิจแบบนี้ก็ได้นะ จบกับสถานใดสถานการณ์หนึ่งนะคะ ด้วยการที่มันมีปัญหาไม่ได้จบดี ทะเลาะวุ่นวาย ขัดแย้งแบบนี้เป็นต้น นะ อืม แต่เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะ ในประมาณเดือนมีนาเดี๋ยวมันจะเริ่ม ลุกขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยก็ได้นะคู่ของคุณ เขาอาจจะมีบุคลิกนิ่งๆเงียบๆ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดก็ได้นะคะ เอ่อ แต่ในใจอะว้าวุ่น จะต้องบอกว่าสภาวะทางด้านจิตใจค่อนข้างที่จะจะเรียกว่าโทสะแรงก็โทสะแรงเหมือนกันเลยกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องการปะทะนะเนี่ย เป็นไพ่แห่งการปะทะขึ้นมา มาดูสถานการณ์ความรักกันดีกว่า จริงๆแล้วนะ สถานการณ์ความรักของคุณมันเป็นยังไงนะ เรื่องพวกนี้ที่เกิดขึ้นที่แม่หมอพูดไปอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ได้ แต่มาดูสถานการณ์ความรักอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูกัน สเตรน สามคทา หกถ้วย สี่ถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ อืม หันหลังให้กันไปละนะ มีปัญหากันแน่นอน มันมีอีโก้ใส่กัน มัน มัน มันค้านกัน มันไม่ยอมกันนะคะ เอ่อ ต่างคนต่างท้าทายแบบนี้เป็นต้น หันหลังให้กันไป แต่มันก็มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมา นะ กลับมาง้อแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอ่อ เนี่ย ต้องใช้เวลานะคะ บางคนทะเลาะกันมีปัญหากันตั้งแต่ในเดือนมกราแล้วนะคะแล้วก็พอในเดือนกุมภาปุ๊บเนี่ยเริ่มมีการกลับมาง้อมางอนกันแบบนี้ แต่ก็ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งยังงอนอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่พอใจอยู่ ยังไม่ได้แบบดีมากๆสักทีเดียว ต้องใช้เวลาเนาะ กว่าจะดีได้ก็อาจจะเป็นเดือนมีนาถึงจะเริ่มดีขึ้น แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถึงจะเริ่ม ถึงจะเริ่มดีขึ้น แต่อีกกรณีหนึ่งที่แม่หมอมองเห็นสำหรับบางคนบางท่านอาจจะหันไปเริ่มต้นความรักใหม่เลยก็ได้นะคะสำหรับชีวิตคู่เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่นะคะ บางคนไปพบรักใหม่เลยก็ได้ง้อแล้วไม่คืนดีใช่ไหมอ่ะหาคู่ใหม่หาคนใหม่เลยเนี่ยมีสองกรณีนะนะคะหนึ่งกลับมาดีกันสองนะไปเจอคนใหม่เลยนะคะ มาดูสรุปนะคะ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนเมถุนที่มีคู่นะคะ สรุปซิไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติม คิงเหรียญ สิบดาบ โอ้ ราชินีพระจันทร์ แล้วก็เจ็ดโอ้ ชัดเจนนะคะ แล้วก็จบนะ เดือนกุมภาก็มีสิทธิ์ที่จะแยกย้ายออกจากกันนะคะ มันมีปัญหาด้วยเรื่องสัมพันธ์ซ้อน ความสัมพันธ์ที่แทงกันข้างหลัง ทำกันข้างหลัง ความสัมพันธ์ที่มันไม่เปิดเผย แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่า โดนแทงข้างหลัง บาดเจ็บสาหัส เจ็บปวด แบบนี้นะคะ มาตั้งแต่เดวิลขึ้นมาแล้วนะคะ เออ สุดท้ายเป็นอะไรเป็นแปดดาบ สุดท้ายก็ต้องเดินจากกันไปนะคะ อะไรที่มันไม่เติมเต็ม อะไรที่มันอยู่ด้วยกันแล้ว มันไม่ได้มีความสุขแบบเต็มที่ มันก็ต้องแยกทางเดินจากกันไป อย่างที่แม่หมอบอกแหละ มันมีสองกรณีนะคะ บางคน บางคนได้กลับมาคืนดีกันนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ แต่บางคนไปเริ่มต้นกับคนอื่น มีสองกรณีนะ อันนี้เป็นได้สองกรณี มาดูความรู้สึกนึกคิดกันบ้างนะคะ คู่ของคุณคิดและรู้สึกกับคุณยังไง มาดูกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นนักรักด้วยเหมือนกันนะ นะคะ เป็นคนที่ friendly ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะ เข้ากับคนง่ายอะ เออ เข้ากับคนง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อีกมุมมองหนึ่งที่เขา มองคุณ คิดและรู้สึกกับคุณคือ คุณต้องการที่จะ ไปแสวงหารักใหม่ เออ มาดูบ้างแล้วคุณล่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะคะ สิบถ้วย อืม แต่คุณรู้สึกว่าคู่ของคุณน่ะ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่เอาใจใส่ในครอบครัว เป็นคนที่ take care ดูแลครอบครัว เป็นคนใจดี เป็นคนน่ารัก นะ รักครอบครัว แล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่คุณมอง คุณก็มองว่าคู่ของคุณก็เป็นคู่ของคุณนะ อืม เติมเต็มให้กับคุณได้ มีความสุขให้กับคุณได้ แต่เนาะ สิ่งแบบนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะมองกันแบบไหนยังไงนะคะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ